พายุถล่มหนักเสียหาย สามร้อยสี่สิบ หลัง ด้านปภ.เร่งช่วยเหลือด่วน พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยง วันเสาร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ซึ่งในวันนี้ แอดมินจะมาแจ้งเตือน พื้นที่ที่ยังคงมีฝนหลงเหลือตกค้างในบางพื้นที่นะครับ รวมถึงเหตุการณ์ พายุฤดูร้อนถล่ม พายุลมกระโชกแรง พายุลูกเห็บที่เกิดขึ้นบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน เสียหายหนักเสียหายแรงขนาดไหนกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ โดยล่าสุดก็ตามที่แอดมินได้แจ้งเตือนนะครับ บริเวณพื้นที่ที่จะมีพายุฤดูร้อนเข้ามา ในหลายพื้นที่ก็ได้รับผลกระทบตามที่ได้มีการประกาศแจ้งเตือนก่อนหน้านี้นะครับ จากอิทธิพลความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีน ที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน บวกกับมีอากาศร้อนเดิมอากาศร้อนสะสม จึงทำให้เกิดวาตภัย พายุฝนฟ้าคะนอง พายุลมกระโชกแรงและพายุลูกเห็บบางพื้นที่ โดยในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา สิบสี่ถึงสิบเจ็ด กุมภาพันธ์ เกิดเหตุสถานการณ์วาตภัยในพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนแล้ว สิบ จังหวัดนะครับ ซึ่งประกอบด้วยบริเวณพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ เชียงใหม่ เชียงราย กาฬสินธุ์ อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ ยโสธร สุรินทร์ มหาสารคาม รวมถึงบริเวณจังหวัดอุบลราชธานี รวมแล้ว สิบ จังหวัด ยี่สิบสาม อำเภอ สามสิบเอ็ด ตำบล สามสิบแปด หมู่บ้าน บ้านเรือนประชาชนเสียหายล่าสุด สามร้อยสี่สิบ หลัง ซึ่งแยกเป็นภาคเหนือ สาม จังหวัด สิบ อำเภอ สิบเอ็ด ตำบล สิบสอง หมู่บ้าน บ้านเรือนประชาชนเสียหาย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ หลัง จังหวัดเชียงราย เกิดวาตภัยในพื้นที่ สี่ อำเภอ ได้แก่อำเภอเวียงชัย อำเภอเวียงเชียงรุ้ง อำเภอดอยหลวง และอำเภอเมืองเชียงราย รวมแล้ว ห้า ตำบล ห้า หมู่บ้าน ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่ เกิดวาตภัยในพื้นที่ ห้า อำเภอ ได้แก่อำเภอจอมทอง อำเภอดอยหล่อ อำเภอแม่แตง อำเภอฝาง อำเภอกัลยาณิวัฒนา รวมแล้ว ห้า ตำบล ห้า หมู่บ้าน บ้านเรือนประชาชนเสียหาย หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า หลัง ส่วนที่จังหวัดอุตรดิตถ์ เกิดวาตภัย ในพื้นที่อำเภอทองแสนขัน รวม หนึ่ง ตำบล สอง หมู่บ้าน บ้านเรือนประชาชนเสียหาย สิบห้า หลัง ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้รับผลกระทบรวม เจ็ด จังหวัด สิบสาม อำเภอ ยี่สิบ ตำบล ยี่สิบหก หมู่บ้าน บ้านเรือนประชาชนเสียหาย หนึ่งร้อยหกสิบหก หลังดังนี้ จังหวัดกาฬสินธุ์ได้รับผลกระทบ สอง อำเภอ ได้แก่อำเภอห้วยผึ้ง และอำเภอดอนจาน รวมแล้ว สอง ตำบล สอง หมู่บ้าน บ้านเรือนประชาชนเสียหาย สาม หลัง ส่วนที่จังหวัดอำนาจเจริญ ได้รับความเสียหายสามอำเภอได้แก่อำเภอลืออำนาจอำเภอหัวตะพานและอำเภอเมืองอำนาจเจริญรวมแล้วสี่ตำบลสี่หมู่บ้านบ้านเรือนประชาชนเสียหายเก้าหลัง ส่วนพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ ได้รับความเสียหายรวมสองอำเภอได้แก่อำเภออุทุมพรพิสัยและอำเภอภูสิงห์รวมแล้วสองตำบลสามหมู่บ้านบ้านเรือนประชาชนเสียหายยี่สิบห้าหลัง ต่อมาที่บริเวณพื้นที่จังหวัดยโสธรเกิดวาตภัยในพื้นที่อำเภอไทยเจริญรวมแล้วสี่ตำบลเจ็ดหมู่บ้านบ้านเรือนประชาชนเสียหายห้าสิบหลัง ต่อมาที่พื้นที่จังหวัดสุรินทร์เกิดวาตภัยในพื้นที่อำเภอพนมดงรักรวมแล้วสองตำบลสามหมู่บ้านบ้านเรือนประชาชนเสียหายสามหลังส่วนที่จังหวัดมหาสารคามเกิดวาตภัยในพื้นที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยรวมแล้วสองตำบลสามหมู่บ้านบ้านเรือนประชาชนเสียหายสิบสามหลัง และพื้นที่จังหวัดสุดท้ายคืออุบลราชธานีเกิดวาตภัยในพื้นที่สามอำเภอได้แก่อำเภอวารินชำราบอำเภอเดชอุดมและอำเภอโขงเจียมรวมแล้วสี่ตำบลสี่หมู่บ้านบ้านเรือนประชาชนเสียหายหกสิบสามหลัง ทั้งนี้นะครับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประสานจังหวัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยสำรวจประเมินความเสียหายดำเนินการช่วยเหลือตามระเบียบกระทรวงการคลังชดเชยความเสียหายบ้านเรือนวัสดุก่อสร้างจ่ายเงินช่วยเหลือตามความเหมาะสม หากประชาชนได้รับความเดือดร้อนสามารถแจ้งเหตุขอความช่วยเหลือทางไลน์ปภรับแจ้งเหตุหนึ่งเจ็ดแปดสี่ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและขอบคุณภาพที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านนอกจากพื้นที่ที่มีพายุฝนฟ้าคะนองพายุลมกระโชกแรงและพายุลูกเห็บในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาที่แอดมินได้ไล่เลียงไปนะคะบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนแล้วในวันนี้ในด้านของพายุฝนฟ้าคะนองพายุลมกระโชกแรงและพายุลูกเห็บ อาจจะมีหลงเหลือตกค้างบางพื้นที่บริเวณภาคกลางฝั่งตะวันตกรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคเหนือแต่ไม่ใช่พายุลูกเห็บพายุลมกระโชกแรงหรือพายุฝนฟ้าคะนองแต่อย่างใดนะครับ แต่ลักษณะที่เกิดขึ้นอาจจะมีฝนหลงเหลือตกค้างแค่ในบางพื้นที่ลักษณะความรุนแรงก็จะลดลงตามลำดับนะครับซึ่งพื้นที่ภาคเหนือในวันนี้ต้องเฝ้าระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนที่จะพัดเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคเหนือในวันนี้รวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบน จะยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาได้บางพื้นที่แต่จะเน้นเป็นกลุ่มฝนลินๆปรอยๆ เน้นมีเมฆครึ้มเข้ามามากจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนก็จะเริ่มอ่อนกำลังลงแล้วนะครับแต่ไม่คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนที่พัดนำเข้ามาประเทศไทยทางตอนบนจึงยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้านะครับส่วนคลื่นลมทะเลในช่วงนี้จะเริ่มมีกำลังอ่อนลงแล้วนะครับคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรส่วนทะเลอันดามันคลื่นสูง หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรขอให้ระวังในการเดินเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองในช่วงนี้นะครับภาคเหนือในวันนี้ฝนฟ้าคะนองก็จะค่อยๆลดลงตามลำดับนะครับเหลืออยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนบริเวณพื้นที่ตกส่วนมากจะเน้นบริเวณพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านตากสุโขทัยและเพชรบูรณ์นะครับมีฝนบางพื้นที่ และจะเน้นอากาศเย็นลงนะครับจากพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและพายุลูกเห็บที่ผ่านมา ส่วนยอดดอยก็จะมีอากาศหนาวจะมีอากาศเย็นจนถึงหนาวในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาอุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด องศาและสูงสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบสอง องศาบริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบสี่ องศาจากลมตะวันตกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าและจะมีฝนตกฟ้าคะนองหลงเหลือตกค้างบางพื้นที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนมากจะเน้นทางตอนบนๆของภาครวมถึงจะมีเมฆครึ้มเข้ามามากบริเวณพื้นที่จังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬชัยภูมิและขอนแก่น อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบ องศาและสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาบริเวณยอดภูจะมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบหก องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาจะมีฝนตกฟ้าคะนองหลงเหลือตกค้างบางพื้นที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนมากบริเวณพื้นที่ตกจะตกได้บางพื้นที่ของนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีลพบุรีและกาญจนบุรีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาและสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีฝนลงเหลือตกค้างบางพื้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ บริเวณพื้นที่ตกอาจจะตกบางพื้นที่ของนครนายกปราจีนบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาและสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย จะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคใต้ ฝั่งตะวันออกจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนมากเน้นสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศา สูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนการคาดการณ์อากาศหนาวเย็น และพื้นที่ฝนบริเวณประเทศไทยทางตอนบน เดี๋ยวแอดมินจะมาไล่เรียงให้ฟังอีกครั้ง ในคลิปช่วงเย็นของวันนี้นะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ